สวัสดีค่ะเพื่อนๆทุกคนนะคะ ก็นัดหายจากการรีวิวแบบพวกสินค้าไปนานเลยนะคะ หลังจากรีวิวคอลลี่ก็คือว่าตอนนี้ก็มีตัวใหม่นะคะ ที่ได้มาลองแล้วก็โอเคแล้วก็ใช้ดีเหมือนเดิมนะคะ ก็จริงๆแล้วเนี่ยคือทานคอลลี่นะคะนัทก็ทานมาประมาณปีหนึ่งแล้วนะคะ แล้วก็รู้สึกว่าผิวก็ดีขึ้นเรื่อยๆนะคะมาต่อด้วยสิ่งที่นัทใช้ภายนอกนะคะ ซึ่งวันนี้นัทมาหน้าเปลือยนะคิ้วเคิร์ลก็แบบยังไม่ได้ทา เพราะว่านัทมั่นใจแล้วว่าผิวอ่ะดีขึ้นจริงจากตัวนี้นะคะ อันนี้จะช่วยในเรื่องของผิวหน้า ก็เป็นมาสก์ค่ะ เป็นครีมมาสก์นะคะที่ ยังเป็นที่รู้จักในหมู่วงการแพทย์อะไรอย่างเงี้ยเพราะว่าคิดค้นโดยคุณหมอนั่นเอง คือคุณหมอคนนี้เขามีคลินิกนะคะ ซึ่งมี3สาขาชื่อว่าอะตอมคลินิกค่ะ คือได้มารู้จักเพราะว่าส่งผลิตภัณฑ์มาให้นัทลองแล้วนัทก็ชอบนะคะ นั่นก็คือตัวนี้นั่นเลยค่ะ ชื่อว่า Kiss นะคะ Kiss Skin Care นั่นเองค่ะ เป็น Whitening Collagen Cream Mask นะคะ ก็ส่วนผสมเขาบอกไว้อยู่แล้วเนาะ ก็เป็นคอลลาเจนอ่ะฮะ แล้วก็มีส่วนผสมมากมายเลย ซึ่งใน ingredient เนี่ยคือเยอะมาก ก็ อย่างเช่นพวก alpha arbutin นะคะ คือ alpha arbutin เนี่ยเขาบอกอยู่แล้วว่ามันทำให้ผิวขาวอะไรอย่างงี้เนาะ คือเขาบอกว่าเป็นครีมมาร์คที่ช่วยให้ผิวหน้าขาวกระจ่างใส แก้พวกจุดด่างดำ แล้วก็รอยคล้ำ พวกฝ้ากระอะไรพวกนี้นะคะ ที่สำคัญนะคะ ใช้คืนเดียวเห็นผลเลยนะคะ คือ เราก็ทาครีมบำรุงทั่วไป อย่างเช่น ครีมที่เราใช้ประจำทุกวันที่ทาก่อนนอนอะไรอย่างนี้นะคะ แล้วเราก็จะบีบครีมตัวนี้ ซึ่งบีบง่ายมากนะคะ ตัวนี้ คือมือเราเนี่ยจะไม่เข้าไปสัมผัสกับครีมข้างใน จะไม่ก่อให้เกิดแบบสิ่งสกปรกเข้าไปข้างในกระปุกครีมอะไรอย่างนี้นะคะ ก็เป็นบีบอย่างนี้ อ่ะฮะ บีบออกมาแบบนี้ เห็นไหมเอ่ย อ่ะฮะ ให้ดูใกล้ๆ ก็ประมาณนี้นะคะ เนื้อครีมเข้มข้น เห็นไหมคะ คือและอีกอย่างหนึ่งคือแห้งเร็วมากๆเลย พอทาไปปุ๊บซึมแห้งหน้าจะรู้สึกว่าเรียบเนียน แล้วก็ไม่หนักหน้าด้วยนะคะ เนื้อครีมโอเคมาก รู้สึกว่า work คือนัทใช้ครีมมาร์กแบบหลายยี่ห้อมากนะคะ ลองมาหลายยี่ห้อแล้วตัวนี้เด็ดสุดจริงๆ เห็นผลแต่คืนแรกคือ นัดลองกับคุณแม่ คือคุณแม่เนี่ยตอนนี้เป็นผื่นที่หน้า มีพวกสิวผดอะไรอย่างเงี้ยค่ะ เพราะว่าอากาศเมืองไทยมันร้อนมาก แล้วนัดอ่ะคือก่อนหน้านี้ไปฝรั่งเศสมา แล้วผิวเนี่ยเกิดการแพ้ เพราะว่าเหมือนอุณหภูมิปรับไม่ทัน แล้วก็ ด้วยผิวที่แบบมันเหมือนมันบอบบางอะไรอย่างเงี้ยค่ะ มันก็เลยเป็นผื่น ซึ่งแบบแก้ยาก แล้วก็แบบมีสิวอุดตันอ่ะฮะ ใครที่มีปัญหาเรื่องสิวนัดว่าตัวนี้ตอบโจทย์มากๆนะคะ แล้วก็เรามาดูเนื้อครีมนะคะ นี่จะเป็นเนื้อครีม คือทาไปเนี่ย โอ้ยนัดบีบเยอะไป <laughs> โอเคก็ ลูบๆนะคะ กลิ่นนี่แบบ คือจะเป็นกลิ่นแบบมิ้นท์มิ้นนิดนึงอะสำหรับนัดนะ คือออกแบบเย็นๆนิดนึง คือเราจะรู้สึกสบายเวลาทาเข้าไปที่หน้านะคะ เนี่ยแป๊บนึงมันก็จะแบบซึมแล้วมันก็จะตึงๆ แล้วแป๊บเดียวค่ะแห้งไวมาก เดี๋ยวเรามารอดูกันนะคะ ก็คือตัวเนี้ยทำให้หน้าขาวกระจ่างใสเห็นขาวตั้งแต่ครั้งแรกที่ใช้เลย คืออันนี้ผิวหน้านัด คือมันดีขึ้นจากที่ว่าเป็นผื่นอะไรอย่างเงี้ยค่ะ พวกรอยอะไรมันก็จะจางลง วันนี้เราก็เลยมาแบบหน้าแบบนี้เลยนะคะ อายไลเนอร์ก็ไม่กรีดทา ตาอะไรก็ไม่ได้ทา มีแต่ลงเป็นพวกกันแดดอะไรอย่างเงี้ยค่ะ ก็ จริงๆแล้วเนี่ยตัวนี้นะคะ มีวางขายแล้ว แล้วก็เป็นกล่องแบบนี้ นี่นะคะ อันนี้อาจจะกลับด้านเพราะว่าถ่ายจากคอมพิวเตอร์เนาะ ก็เป็นแบบนี้นะคะ ชื่อว่า Kiss Skin Care แล้วก็กล่องข้างๆจะเป็นแบบนี้เนาะ แล้วอย่างที่บอกว่ากระปุกมันอะไฮเทคมากๆ คือไม่รู้ว่าไฮเทคหรือเปล่า แต่ว่ามันเป็นเทคโนโลยีที่แบบว่าโอเคสำหรับคนที่ใช้ครีมแล้วไม่อยากเอามือเข้าไปจุ่มประมาณนี้เนาะ ก็บีบอะไรแบบนี้เนาะ ก็ดูง่ายค่ะ ก็ ตัวนี้นะคะ ราคาเต็มอยู่ที่1,800 เอ้ย 1,080 บาท <laughs> จำผิด โอเค 1,080 บาท ซึ่งถือว่า โอเคนะคะ เพราะว่ามันน่าจะใช้ได้ประมาณ 2-3 เดือนเลย มันคุ้มตรงที่ว่าเราใช้แค่อาทิตย์ละ2ครั้ง แล้วว่าเวลาที่เรารู้สึกโทรม รู้สึกเหนื่อย หน้าเพลีย เป็นสิวเนี่ย เราจะไปออกงานหรือว่าวันสำคัญต่างๆเนี่ย ก็ใช้ได้เลยนะคะ แล้วก็ตัวนี้มีอย.เรียบร้อย อย่างที่บอก มาจากคุณหมออะตอม ซึ่งคุณหมอเนี่ยเขาก็ต้องแบบมีการวิจัยอะไรเรียบร้อยแล้ว แล้วก็ปลอดภัยแน่นอนนะคะ แล้วก็สำหรับผิวแพ้ง่ายด้วย คืออย่างที่บอกแม่นัดอะแพ้มา แล้วใช้แล้วมันดีขึ้น ตอนนี้นะคะ ที่ทำงานแม่นัดก็ได้ใช้กันไปหมดเรียบร้อยแล้ว ก็สั่งซื้อจากนัดนี่แหละค่ะ เพราะว่าตอนแรกนัดได้มาใช้ แล้วรู้สึกว่ามันดีก็เลยแบบเอามาให้กับแบบเพื่อนๆ หรือว่าให้กับคนที่อยากใช้เนี่ยได้ซื้อไปใช้กันนะคะ ก็ติดต่อมาที่นัดได้เลยนะคะ นัดไม่ได้แบบ hard sell นะคะ แต่ว่ามันดีจริงๆนะคะ ก็โทรมาได้ที่ 086 นะคะ 404 5414 นะคะ เป็นเบอร์เดิม แล้วก็สามารถติดต่อได้ตลอด หรือไม่ก็อยากจะลองหาข้อมูลอะไรอย่างเงี้ยค่ะ ก็ add ไลน์นัดมาได้นะคะ ก็ตัว A แล้วก็จุด แล้วก็โดนัทนะคะ ก็พวกข้อมูลอะไรอย่างเงี้ยนัดก็พร้อมที่จะให้คำปรึกษา หรือไม่ก็ถ้ายังไม่อยากซื้อก็ศึกษาข้อมูลดูได้นะคะ ที่ www นะคะ kiss นะคะ kiss นะคะ แล้วก็ขีด skincare.net ก็ได้ค่ะ โอเคก็นัดก็ลาไปก่อนนะคะ
ก็มี
เดี๋ยวไปแต่งหน้าอะไรให้เรียบร้อยก่อนจะออกไปข้างนอกนะคะ ก็ใครที่อยากมีผิวขาวใสก็อย่าลืมนึกถึง Kiss Skincare นะคะ ไปละค่ะ บ๊ายบาย